รถเช่านะใช่ไหม
เออ ใช่เดี๋ยวนะ อ่า น่าจะซอยนี้แหละมั้ง
ใช่เปล่าลูกอันนี้เปล่า
ใช่ไหม ไปอีกไปอีกไปอีกนึงไปอีกนิดนึง
ฮะ
ไปอีกไปอีก ซอยห้าเหรอ เนี่ยเหรออีมุก
เนี่ยนะ
อ่าโอเคโอเคอ่าโอเคโอเค เฮ้ย
แล้วเวลาออกมาก็ต้องนั่งวินนี่หรอ ฮะ วินหรืออะไร
ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
อ๋อนั่งวินเข้าออก10 บาท
ตรงไหนลง
เข้าไปนะ
ฮะ ตรงไหนได้ ฮะ เลยดีไหม
เลยเหรอ
เลยแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นหอพักนี่ เดือนหลายตังค์ไหม
3,500ปะ
โอ้แพงเหมือนกันเนี่ย
มันมีแอร์มั้งก็เลยแพง
อ๋อไม่แอร์เหรอตรงไหนลูก
อืม
ฮะ
หน้าตรงนี้แหละ
นี่เหรอ
เออเออ โอ้ย
นี่เหรอ
พลอย
ไม่จะได้ถอยหลังง่ายไม่ต้องยกไกล
พลอยไปไหนอ่ะ อันยอง ไปช่วยมันยกของอะดิ
แล้วย้ายอยู่ไหน
ฮะ
ย้ายไปอยู่ไหน
อะไร
คือย้ายหอมานี่เหรอ
เออไอ้มุกมันย้ายหอมานี่มันกูไป
คือหอแถวนี้ใช่ไหม
มันอยู่ตึกสามปะ
ตึกสามเป็นตึกข้างกู
ยังไงอะ
เออเออตึกข้าง
อ๋อ กูอยู่ตึกสอง
กูนึกว่าใครเรียกกูวะ
กูก็บอกอยู่ว่าใครเคยวะ
เออ
อีเหี้ยนึกว่าวินเรียก
ต้องถึง <laughs>
กูซื้อขนม
เออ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 โชคดี ฮะมุกจ่ายยัง คนรวย